สวัสดีครับ วันนี้มันมี breaking news ในกลุ่ม Huawei นะครับ อย่าง Huawei มาเลเซียเนี่ยเขามีคนมาโพสต์ว่า Mate ห้าสิบ Series เขาเนี่ยสามารถใช้งาน Google Service ได้แล้ว อันนี้เป็นเวอร์ชัน global ด้วยนะครับ ที่จะเปิดตัวในช่วงปลายเดือนนี้เนาะของมาเลเซียเขานะครับ ส่วนไทยเนี่ยน่าจะมาในช่วงเดือนหน้านะ ก็ในคลิปเนี่ยจะเห็นว่ารุ่นที่เขา test คือ Mate ห้าสิบ Pro นะครับก็จะสามารถใช้งาน Google Service ได้แทบจะทุกอย่างเลยนะครับ จะเป็นแผนที่เอง เป็น Drive นะครับ เป็น Google Meet รวมถึง YouTube ที่เป็นแอปพลิเคชันจริงๆนะครับ ไม่ใช่เว็บแอปนะครับ อันนี้สำคัญเลยนะ ซึ่งวิธีการของเขาเนี่ยก็คือสามารถโหลด Google แอปต่างๆ ผ่าน AppGallery ได้เลยนะครับ ไม่ต้องลง G Space ใดๆทั้งสิ้นนะ คือเหมือนเราใช้งาน iPhone อ่ะแล้วก็โหลดพวก Gmail พวก YouTube ต่างๆ ใน App Store นะครับ ใช้วิธีการเดียวกัน แล้วก็ล็อกอินผ่าน Google Account ใช้งานได้เลย อันนี้คือ Amazing มากนะครับ ซึ่งรายละเอียดในเชิงลึกเองเนี่ยเขาไม่ได้บอกนะว่าต้องทำอะไรยังไง แต่บอกแค่ว่าไม่ต้องลงอะไรเพิ่มเติม ไม่ต้องสอนอะไร เพราะว่ามันใช้งานได้เลยนะครับ เปิดเครื่องมาใช้งานได้เลย แต่ในเชิงของการ พี อาร์ เองเนี่ยก็อาจจะใช้การโฆษณาอะไรอย่างนี้ไม่ได้เนาะ เพราะมันไม่ใช่วิธีการแบบ Official นั่นเองนะครับ ก็มีการแบบ modify นิดหน่อยจากโรงงานมานะครับ แต่คุณไม่ต้องไปลงอะไรเพิ่มและประมาณนี้เนาะ ก็น่าจะเป็นข่าวดีนะครับ กับคนที่เล็งๆ Huawei Mate ห้าสิบ Series ไว้นะครับ เพราะว่าเขาอัปเกรดเรื่องของกล้องเรื่องของสเปคใหม่หมดเลยนะ ผมก็อยากลองนะ ก็ถ้าปลดล็อกในเรื่องของ gms หรือ Google Mobile Service ได้เนี่ย ก็ถือว่าใช้งานโคตรน่าใช้งานมากขึ้นมากๆเลย เพราะมันสะดวกต่างๆเนาะ เพราะยังไงคนก็ยังติด Google Service อยู่เนาะ แต่ก็ยังมีเรื่องของการติดขัดหน่อยๆ ถ้ามันไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวรอติดตามว่าในไทยจะใช้งานได้ไหม สวัสดีครับ